สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์คนในตึกของเราในหัวข้อเรื่องภัยในสื่อสังคมออนไลน์ครับ
ก็วันนี้ก็จะมาอยากจะมาสัมภาษณ์น้องนะครับ เกี่ยวกับว่า ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยครับน้องเคยเจอปัญหา หรือว่าเป็นภัยอันตรายอะไรที่เกี่ยวกับในโลกออนไลน์ที่เราเคยพบเจอไหมครับแบบ ยกตัวอย่างเช่นแบบแก๊งคอลเซ็นเตอร์อย่างเงี้ยครับหรือว่า พวกเว็บพนัน หรือไม่ก็ตามแบบเวลาเราสั่งของจากในร้านค้าออนไลน์อย่างเงี้ยครับน้องเคยแบบ ได้ของที่ไม่ตรงปกหรือเปล่า หรือว่าได้ของผิดแบบแล้วเขาไม่รับคืนอะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับอยากจะลองถามในเรื่องนี้ดูครับ
ครับก็ส่วนตัวที่ผมเคยเจอครับจะเป็นการ หลอกลวงให้ลงทุนนะครับ ก็จะมีการแบบให้ลงทุนแล้วก็จะได้ผลตอบแทนมา ซึ่งเราลงทุนไปแรก ๆ ก็จะได้มาครับ แต่พอหลังๆก็จะเริ่มไม่ได้ เริ่มหายไปครับ เริ่มติดต่ออะไรไม่ได้อย่างนี้ครับ
อ๋อครับแล้วเราไปเจอ การลงทุนอย่างเงี้ยคำชักชวนการลงทุนอย่างเงี้ยครับจากไหนครับ
ส่วนใหญ่จะมาจากคนใกล้ตัวครับ คน แบบเหมือนเขาทำได้ก็คือแบบมาเชิญชวนให้ทำด้วยอะไรแบบนี้ครับ
อ๋อครับ
ก็เคยเจอบ้างค่ะ
แล้วผลกระทบที่เจอคืออะไรบ้างครับ
ก็บางทีก็ เหมือนสั่งมาแล้วก็ของไม่ตรงปกอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเช่นแบบอาจจะสั่งอีกไซส์หนึ่งแต่ส่ง อีกไซส์หนึ่งมาหรือว่าส่งสินค้าที่ไม่ตรงกับที่เราต้องการที่จะซื้ออย่างเงี้ยค่ะ
เคยครับ
แล้วเป็นภัยกันแบบไหนคะ
ก็ คอเซ็น พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ พวกโทรกวนอะไรพวกนี้ครับ
มีครับ
เป็นยังไงครับพี่
เป็นเกี่ยวกับเว็บพนันครับพี่
มีบ้างครับจะเป็นประมาณว่าส่งข้อความมาอะไรอย่างนี้
ก็น่าจะเป็นเว็บพวกเว็บพนันพวก อะไรอะหลอกลวงอะไรหลาย ๆ อย่างครับผมครับ
ปัญหาหรือภัยสังคมที่เราเจอนะคะก็คือการซื้อของจากแพลตฟอร์มออนไลน์ค่ะ ซึ่งอาจจะไม่ใช่ในพวก Shopee หรือว่าเป็นในพวก Lazada นะคะแต่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มที่บนอย่างเช่น Twitter Facebook หรือ IG ซึ่งเราเคยโดนโกงจากการซื้อของออนไลน์ครั้งหนึ่งค่ะ ซึ่งการซื้อของของเรามันเป็นการแบบ pre-order ที่ต้องรอสินค้าจากต่างประเทศ แล้วเรามีการโอนเงินมัดจำไปก่อน แล้วก็รออัปเดตอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ในภายหลัง ก็คือหลังจากเราทักถามบ่อยๆ ก็เริ่มมีการไม่ตอบจนสุดท้ายเรารู้ว่าโอเค เราโดนโกงค่ะ
ของเราก็จะเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์แบบโทรก่อกวนอะไรแบบเนี้ย
เคยครับเคยครับ
แล้วมีผลกระทบหรือผลเสียอะไรบ้างไหมคะ
ก็ทั้งเงินแล้วก็ทั้งทรัพย์สินด้วยครับ
อ๋อ
เราได้ลองแบบไปลงทุนอะไรอย่างเงี้ยกับเขาไหมครับ
ก็มีลองไปด้วยเหมือนกันครับ ก็แบบแรก ๆ มันก็ได้ครับแต่หลังๆก็คือไม่ได้แล้ว
แล้ว จากที่เราไปลองเนี่ยครับหลังจากนั้นนะครับเราเกิดผลกระทบหรือเราสูญเสียอะไรพวกนี้ไหมครับ
ก็มีการสูญเสียเงินไปจำนวนหนึ่งเหมือนกันครับจากที่ลงทุนไป
ก็เสียเงินไปเยอะอยู่ครับ ครับผม
ก็น่าจะเป็นคนที่หลงเชื่อไปเล่นก็อาจจะเสียเงินนะครับ
ก็ ไม่เชิงครับเพราะว่าเขาส่งข้อความมาผมก็ไม่ได้ค่อยสนใจเท่าไหร่
อ๋อแล้ว
ผลกระทบที่ได้รับก็คือเสียเงินไปฟรีๆค่ะแล้วก็ไม่ได้สินค้า pre-order นั้นด้วยแล้วก็ไม่ได้มีแค่ผลกระทบต่อเราแล้วก็มีผลกระทบกับคนอื่นๆที่มา pre-order เหมือนกับเราค่ะ
จริงๆของเราก็ยังไม่ได้แบบหลงเชื่อแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเกิดขึ้นกับเราเราก็คง รู้สึกเสียใจแล้วถ้าเกิดยิ่งโดนหลอกเงินด้วยก็คงรู้สึกเสียดายเงิน แล้วก็คงเอาแต่โทษตัวเองด้วยว่าแบบทำไมถึงแบบ ไม่ปรึกษาพ่อแม่ไม่ถามคนรอบข้างก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรอะแบบเนี้ย
มีแนวทางการแก้ปัญหายังไงบ้างคะ
ก็ ใน ขั้นต้นก็คือเราก็อย่า อะไรที่เราไม่รู้จักเราก็อย่าเข้าไปยุ่งดีกว่าครับมันอย่างเช่นแบบเบอร์แปลกๆอีเมลแปลกๆแล้วก็เป็นไปได้ก็อย่ากดดีกว่าครับ
แล้ว หลังจากที่เราสูญเสียไปแล้วเนี่ยครับเรา มีวิธีการแก้ปัญหายังไงหรือว่าเรามีวิธีป้องกันเพื่อที่จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นอีกไหมครับ
การแก้ปัญหาตอนนั้นก็ ไปปรึกษาผู้ปกครองปรึกษาคนอื่นนะครับแล้วก็แบบ มีการรวมกันไปแจ้งความอะไรแบบนี้ครับ ส่วนการป้องกันก็คือจะไม่หลงเชื่อพวกนี้อีกครับ
อ๋อโอเคครับ
ก็เวลา นี่จะสั่งใช่ไหมคะก็จะดูก่อนว่าแบบรีวิวเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะก็บางทีก็ดูรอบคอบบ้างไม่รอบคอบบ้างแล้วแต่บางครั้งแบบบางอย่างก็แบบอยากได้ก็สั่งแบบไม่ได้รอบคอบเงี้ยค่ะก็
ไม่ได้คิดไว้
ใช่ค่ะก็ จะแบบแจ้ง ทางอย่างเช่นนี่ชอบสั่งไม่ Shopee ก็ TikTok เงี้ยค่ะ ก็จะแบบแจ้งกับทาง TikTok หรือ Shopee ว่าแบบแบรนด์ว่าแบบร้านนี้เป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะไม่ตรงปกใช่ เขาก็จะแบบคอยจัดการให้บางทีก็โทรมาถามสอบถามว่าร้านนั้นเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะคอยตามให้อย่างเงี้ยค่ะ
ก็ ส่วนใหญ่ก็คงจะตัดสายทิ้งครับหรือไม่ก็ บล็อกเบอร์นั้นไป
แล้วมีป้องกันไม่ให้เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นอีกไหมคะ
มันจะมีแอปพลิเคชันบางตัวที่มันสามารถบอกว่าเบอร์ที่เราโทรมาเนี่ยมันเป็นแบบแก๊งคอลเซ็นเตอร์เป็นพวกทวงหนี้ได้เราก็โหลดแอปตัวนั้นมา มันเป็นแอปฟรี
โอเค
มันช่วยป้องกันได้ส่วน
ค่ะ
มีครับ
คืออะไรครับพี่การแก้ปัญหา
คือไม่หลงเชื่อเว็บตามเว็บที่แชร์มาครับ
แล้วมีการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุเดิมไหมครับเหตุการณ์เดิมซ้ำๆคืออะไรพี่
มีครับ คืออย่าหลงกลคนครับ อย่ากดเข้าไปอะ
ครับ
บางทีก็เปลี่ยนเบอร์ครับ
อ๋อเปลี่ยนเบอร์เอาเลย
ไม่ให้เขาส่งมาเลยครับ
แล้ว นอกจากเนี้ยเราคิดว่าเราแบบมีวิธีการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกมีวิธีอะไรบ้างไหมครับ
ก็อาจจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับพวกเว็บพนันอะไรพวกนี้แล้วก็ ไม่ ตอบรับความชักชวนจากคนอื่นอะไรประมาณนี้ครับ
โอเคครับ
แล้วก็ต้องมีกระบวนการวิธีคิดแบบว่า รู้ให้ทันนะครับผมเพื่อไม่ให้โดนหลอกครับ
เพื่อตามคนโกงนะคะ ในระหว่างนั้นเราเก็บหลักฐาน ซึ่งเป็นสลิปการโอนเงิน การกรอกแบบฟอร์มที่สั่งไป แล้วก็แคปข้อความในการสั่งซื้อนะคะทำเป็นเอกสารค่ะ เพื่อรวมตัวกันในการยื่นฟ้องเพราะว่าให้มีผลมากกว่าค่ะ แล้วก็การป้องกันของเรานะคะ เราจะต้องดูรีวิวให้มากๆ เช็คประวัติการ ขายของร้านค้า เช็คบัญชีว่าอยู่ในแบ็คลิสต์หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะ
การแก้ไขของเราก็คงอาจจะปรึกษาพ่อแม่ก่อน โดนโกงเงินเยอะก็คงจะแจ้งตำรวจอะไรแบบนี้ แล้วก็วิธีป้องกันของเราก็คงปรึกษาพ่อแม่นั่นแหละ แล้วก็อาจจะติดตามข่าวเกี่ยวกับพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ให้มากขึ้น ถ้าเกิดว่ามีแก๊งคอลเซ็นเตอร์แบบรูปแบบอื่นอะไรแบบเนี้ยก็จะได้รู้ด้วย จะได้แบบไม่โดนโกงอะไรแบบนี้ แล้วก็ถ้าโดนโกงก็คงอาจจะแชร์เรื่องราวให้คนอื่นด้วย คนอื่นจะได้ไม่โดนเหมือนแบบเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็วันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่มาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับปัญหาที่ได้พบเจอครับ ก็ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ